เปลือกซ่องนะเปลือกซ่องหน้าประมาณหนึ่งเส้น
อืมลงลงท่อนดูนะลงท่อน
นะ อ่าความหน้ามันหน้าประมาณหนึ่งเส้น เปลือกซ่อง
อืม
นี่เปลือกซ่องหน้าหนึ่งเส้นเรือน้ำยาง
มีดเดียวนะนี่
อ่านี่น้ำยางเจ้าเดียวนะเจ้าเดียวนี่อ่านี่ทั้งทั้งหนึ่ง
อืม กิโลนะนี่ อืม
นี่ประมาณสักกิโลว่าเลย
กิโลครับ อืมอืม
อ่านี่กิโลว่านี่
ถ้าถ้าถ้าขายน้ำยางเป็นไงเฮีย
อืมได้
ใกล้น้ำยางกัน
ห้าสิบกว่าบาทหกเจ็ดสิบได้มั้งนะห้าสิบกว่าบาทได้มั้งตอนนี้โลหนึ่งห้าสิบ
โลเท่าไหร่
อืม
อ่า
ปลูกห้าสิบต้นก็ยังเลี้ยงลูกครอบครัวได้เลยถูกไหม
ใช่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 
อืม ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้เจ๊นะทำเยอะๆทำเยอะๆจ้างเขาทำเลย
อ่า
แล้วไม่เหลือหอกอะไรเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่มีเวลาตัดเองอ่าลอง
เออนี่ต้องทำ
นี่นี่
จะจะไม่นะฟังใหม่นะเฮียนะทำน้อย
อ่า
ได้มาก อยู่ได้ของเฮียนี่ทำมาก แล้วไม่ค่อยเหลือ
ได้น้อย ใช่ ลูกจ้างเอาหมด
ร้อยไร่
นี่ตัดดีเปลือกบาง
นั่นดิ อืม
อืม
เอาโอเคอ่ะ
อ๋อปีนี้
นี่ตัดแก่นี้
อืม
นี่สองปีมีนี่ก็แล้ว
อืม
อ๋อ
อ่ะอันนี้สามปี
อืม อืม
อ๋อ
อ๋อนี่ว่างอีรอดตึงโคนนี่ก็ตัดเก้าปี
เก้าปี
อ๋อเก้าปี
อืม เฮียบอกดิกิโลเหลือได้ไหมเนี่ย
อ่า นี่ตอนนี้ว่าว่า
ฮะ
นี่เมตรหนึ่งเจ้าหนึ่งงั้น นี่กิโลวะเจ้าหนึ่งโลวะ
นั่นเออ
อืม
อ่า เจ้าหนึ่งโลวะ
เนี่ยเฮียแล้วผมทำสาวนะเฮียบอกเขาดิบอกดิ
อ่า แล้วถึงกาถ้าตอนนี้แก่แก่แล้วมัน
อืม
บันจริงข้างบนต่ำเจ้ามันเหลาต่ำนุ่มเจ้ามันเป็นนุ่มเจ้าไว้ขึ้นมา
อืม
ปันเบื่อไม่เข้าใจ
อืม อืม